สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ วันก่อนยังคุยกันอยู่ดีๆ แล้วทำไมวันนี้ทำตัวห่างเอาเสียดื้อๆ คุณสาวๆหลายคนเลยเกิดความสงสัยแบบไม่มีคำตอบ หรือนี่จะเป็นการเทอย่างที่เขาเรียกกัน หน้าตาก็ไม่ได้ขี้เหร่ นิสัยก็ดี การศึกษาก็มี แต่ทำไมถึงยังโดนผู้ชายเท มัวแต่สงสัยไปก็ไม่ได้คำตอบ ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู ห้า เหตุผลเจ็บจี้ดทำไมคุณโดนผู้ชายเทบ่อยๆ นำเอามาให้คุณสาวๆได้ดูกันว่าทำไม ส่วนจะมีอะไรกันบ้างนั้นตามไปดูกันครับ ข้อที่หนึ่ง มีคนที่ดีกว่าเข้ามา อันนี้เป็นเรื่องที่คุณต้องยอมรับแต่โดยดีจริงๆครับ และยังเป็นปัจจัยที่คุณสาวๆเองก็ไม่สามารถควบคุมได้ ช่วงที่คุณและเขาคุยกันแบบไร้สถานะ คุณอาจไม่ได้เป็นคนเดียวที่เขาคุยอยู่ เขาอาจจะมีตัวเลือกอื่นๆที่ดีกว่า ซึ่งนั่นก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิด เพราะคนเราทุกคนก็อยากเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองทั้งนั้น เมื่อมีคนที่ดีกว่า คนที่แย่กว่าอย่างคุณก็ต้องจบด้วยการโดนเทก็เท่านั้นเองครับ ข้อที่สอง หมดแรงจูงใจเอาดื้อๆ ก่อนหน้าก็ขยันหยอดมุกจีบบ่อยๆ เรียกได้ว่าหยอดเช้าหยอดเย็น หยอดจนหัวใจบางๆอย่างคุณกร่อนแบบไม่รู้ตัว แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้ชายเริ่มหมดแรงจูงใจในการจีบหรือคุยลดลง บางทีก็ไม่มีเหตุผลที่แน่ชัดตายตัวหรอกว่าทำไม แต่ถ้าหมดเมื่อไหร่สาวๆอย่างคุณจะทำอะไรได้ ก็คุณสองคนยังไม่ได้เป็นอะไรกันซะหน่อยจริงไหมล่ะครับ ข้อที่สาม ตัวคุณมีเสน่ห์ไม่มากพอ ปกติเมื่อผู้หญิงถูกเทก็จะเอาแต่โทษฝ่ายผู้ชายจนลืมหันกลับมาดูถึงข้อบกพร่องของตัวเอง ซึ่งคุณอาจมองข้ามไป บางทีคุณอาจลืมคิดไปว่าจริงๆแล้วที่คุณมั่นใจว่าฉันสวยเก๋และดีแล้วเนี่ย บางทีก็อาจยังดีไม่พอที่จะมัดใจชายให้อยู่หมัดก็ได้นะครับ เพราะเมื่อวันหนึ่งที่คุณปล่อยตัวให้ดูธรรมดาตั้งแต่ยังไม่ทันได้คบกันเป็นแฟน เขาก็อาจจะเทและเพ่นหนีคุณไปแบบไม่รู้ตัว ดังนั้นเกิดเป็นผู้หญิงอย่าหยุดสวยเชื่อผมเถอะครับ ข้อที่สี่ นิดๆหน่อยๆก็ดราม่า เทียบง่ายๆ เวลาที่คุณเห็นข่าวอะไรก็ตามที่มีกระแสดราม่ามากๆ คุณยังรู้สึกเบื่อเลยใช่ไหมล่ะครับ นั่นแหละก็ไม่แตกต่างอะไรกับเวลาที่คุณผู้ชายเขารู้สึกรำคาญ เวลาที่คุณผู้หญิงออกอาการดราม่าเรียกร้องความสนใจแบบใช่เหตุ และถ้าคุณยังไม่ได้คบกันเป็นแฟนด้วยแล้วล่ะก็การดราม่าอะไรที่ไม่เข้าเรื่องจะยิ่งบั่นทอนเสน่ห์ในตัวคุณจนไม่เหลืออะไรให้เขาต้องเสียดายครับ ข้อที่ห้า เล่นตัวเกินเหตุ ว่ากันจริงๆ การรักนวลสงวนตัวก็เป็นเรื่องที่ดี แต่ถ้าคุณจะเล่นตัวเกินไป คุณเองก็ต้องยอมรับด้วยว่าก็มีสิทธิ์ถูกเทได้ง่ายๆเหมือนกัน อารมณ์ประมาณว่าคุยเล่นโน่นนี่นั่นดีหมด แต่พอชวนออกไปเที่ยว เล่นเอาปฏิเสธตลอด พอเจออย่างนี้เข้าบ่อยๆ คุณผู้ชายเขาก็ไม่อยากจะเสียเวลา สู้ไปหาคนอื่นที่ดีกว่า และเล่นตัวน้อยกว่าคุณไม่ดีกว่าหรอครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับ ห้า เหตุผลเจ็บจี้ดทำไมคุณโดนผู้ชายเทบ่อยๆ จากทุกข้อที่ได้กล่าวมา การโดนเทเป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้ อย่างแรกคุณต้องยอมรับก่อนว่าการคุยกันแบบไม่มีสถานะใดๆ นั่นก็แปลว่าคุณยอมเสี่ยงต่อการถูกเทได้ทุกเมื่อ ดังนั้นขอแค่คุณสาวๆทั้งหลาย เป็นตัวของตัวเอง มั่นใจในสิ่งที่ตัวเองเป็น และจำเอาไว้ว่าการโดนเทไม่ใช่เรื่องใหญ่ในชีวิต เพราะชีวิตคุณยังมีอะไรให้ทำอีกตั้งเยอะแยะครับ
และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก ดับเบิลยู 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 ดอท แก๊งบิวตี้ ดอท คอม ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ